กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ผมอยู่ผมปั๊มกันเองซึ่งวันนี้เราจะมาทำสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะ EP 2 นะผม อย่างแรกให้เรา ขุดบล็อกลงมา 3 บล็อก น้องขุดบล็อกมา3คูณ3หรือว่า 9 บล็อกนั่นเองนะผม ขุดลงมาแบบนี้เป็น 9 บล็อกนะผม ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ทุบบล็อก <coughs> ประมาณนี้ออก จากนั้นเราก็วางแบบนี้ไป แล้วก็วางลีเวอร์ไว้ แล้วเราก็กดโยกไว้ จากนั้นเราก็วาง redstone ไว้ ถ้าเราไม่กดโยกไว้มันก็จะเป็นแบบนี้นะผม แล้วเวลาเราวางนี้ลงไปนะผม มันก็จะไม่ดับนะผม ต้องโยกไว้นะผม มันก็จะดับนะผม จากนั้นให้เรายัด TNT ลงไป ยัด อ่ะ เดี๋ยวผมขอ night vision ให้ตัวเองก่อน ผมมองไม่เห็นนะผม โอเค มาแล้วก็จะแบบ ขุดไปเลยนะผม ขุดแบบ ขุดอย่างเงี้ยไปเลยนะผม แล้วก็วางไปให้ทั่วเลย ไม่เราก็วางสี่มุมก็ได้ แต่ผมจะทำให้มันโหดๆ นะผม โอเค นี่ก็ช่างมัน เดี๋ยว โอเค ไว้แบบนี้นะผม จากนั้นผมก็จะเอาบล็อกดินมาอุดนะผม บล็อกหญ้านั่นเอง แกชบล็อก ประมาณนี้นะผม อย่าเผลอไปกดคันโยกนะผม โอเค สมมติ สมมุติผมเป็น survival นะผม ผมเดินมา มาตัดไม้ต้นนี้ดีกว่า อ้าว มืดแล้วเหรอ ทำเซฟตี้อะ
Set the time to 25,000
จะ โอเค ตัดไม้ต้นนี้ดีกว่านะ เอ๊ะ เสียงอะไรอะ อะไรอะ คืออะไรอะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม เอ้ย ตกใจ ดีมันตาย โอเคนะผม สิ่งต่อมาสิ่งที่เรายังไม่รู้นะผม มันก็คือปืนใหญ่นั่นเองนะผม อ้าว ไม่ใช่หลุมนี้ อันนั้นคือหลุมที่ผมทดลองไว้นะผม อย่างแรกให้เราต้องเอา เดี๋ยวผมว่าผมไปดู ฝีมือต้นไม้ที่เราเพิ่งระเบิดไป นี่ตัวนี้ โหนะผมเห็นไหม รูใหญ่มากเลยนะผมเนี่ย นี่ แค่ สิ่งที่สองก็คือปืนใหญ่อย่างแรก ให้เราเอาบล็อกอะไรมาก็ได้ เราจะเอาเป็นบล็อก lapis ละกัน จากนั้น ถ้าเราอยากทำเป็นวงจร loop เราก็แค่เอา lever ผง redstone แล้วก็อันนี้ redstone comparator กับ redstone repeater แบบนี้นะผม แล้วก็เอา redstone ไว้แบบนี้ จากนั้น แค่นี้แหละ แต่ถ้าเราแบบอยากทำเป็นวงจร loop แล้วก็เอาแต่ถ้าเราไม่อยากทำเป็นวงจร loop แบบให้เราโยกเองอะแล้วก็เอามาแค่สวิตช์นะผม สวิตช์นะผมเอามาแค่สวิตช์พอ แต่ผมจะทำเป็นวงจร loop นะผม อย่างแรกให้วางรูปทรงมาแบบนี้นะผมไม่ต้องยาวมากไม่ต้องใหญ่มากนะผม จากนั้นโอเค แบบนี้แล้วก็ลงมา จากนั้นเราก็ขึ้นมาวาง แบบนี้นะผมก็ไม่ใช่ minecraft เวอร์ชันที่ผมเล่นเป็นเวอร์ชันเก่านะผมเป็น Minecraft Bedrock นะผม ก็วางแบบนี้ไปเลยนะผม เอ้าผมลืมสิ่งอย่างนึงนะผม นี่ครับผมแล้วผมอุดไว้ก่อน ถ้าใครลืมเราก็ต้องทำแบบนี้นะผม จากนั้นก็วางข้างใน <coughs> จากนั้นเราก็ทุบบล็อกตรงนี้ออก ถ้ามันได้แบบนี้คือถูกต้อง จากนั้นเราก็เดี๋ยวค่อยยัดลูกไฟลงไปนะผม จากนั้นเราก็ทำเป็นวงจร loop อย่างแรกให้เราวางอันนี้ไว้ แล้วเราก็กดโยกไป จากนั้นเราก็ไม่ใช่กดแบบนี้ไว้นะผม <coughs> จากนั้นเราก็ไม่ต้องกดโยกนะผม จากนั้นเราก็วาง redstone comparator ไว้แบบนี้ หรือว่า redstone repeater ก็ไม่รู้นะผม อ่านอังกฤษไม่เป็นจากนั้นก็กดเปิดใช้งานไว้ด้วยนะครับ เปิดใช้งานไปด้วยนะ จากนั้นเราก็โยงไว้แบบนี้นะผม จากนั้นเราก็จะทำไว้แบบนี้นะผม จากนั้นเราก็จะวางไว้แบบนี้นะผม ถ้าอยากให้มันเร็วๆก็คือ ไม่ต้องโยกนะผม แต่ถ้าอยากให้มันช้าๆก็โยกไว้ แต่ผมจะทำให้มันเร็วๆนะผม นั้นแล้วก็แบบนี้นะผม แค่นี้ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเอาลูกไฟยัดมาเต็มชุดหนึ่งเลยนะผม ยัดเข้าไปเลยชุดหนึ่ง ไม่ใช่ เต็มช่องอะเต็มช่องปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะผมจากนั้นแล้วก็กดเปิดใช้งาน มันจะเร็วมากเลยนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะไป survival นะผม แล้วผมจะไปลองยืนรับ damage นะผม ดูนะผมมันแรงมากเลยนะผม เออ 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 เออเออ เห็นไหมครับผม ตายแล้วผมมันปืนใหญ่เลยนะเนี่ย โอเค กดปิดใช้งานก่อน นี่นะผม แน่ โอเค ก็จะใช้ไปแบบนี้นะผม โหดนะ ผมว่าโหดอยู่นะผม โหดมากเลยนะผม โอเค สิ่งสุดท้ายที่เราจะมาทำก็คือ การนอนกลางวันนั่นเอง อย่างแรกเราเตียงมา ผมชอบสีแดงนะผม ผมก็จะเอาสีแดงมา จากนั้นเราก็ เอารางรถไฟมา เอ้ยรถราง จากนั้นเราก็เอานี้มา แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ จากนั้นก็เออไม่ใช่ slab นะผม slab นะ จากนั้นอย่างแรกให้เรา วางบล็อกมา เราวางบล็อกไม่ใช่วาง แล้วก็วางเตียงไว้
Respawn point set. You can only sleep at night.
โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะผม respawn ไว้ให้แล้ว ผมมีเตียงสองเตียงแล้วนะผม ต้องทุบมาอีกบล็อกหนึ่งมาแบบนี้นะผม จากนั้น เราก็จะวาง slab ลงไปนะผม จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจากนั้น ผมก็จะเอาบล็อก ดินกับบล็อกหญ้ามา สองอันนั้นแล้วผม จากนั้นเราก็วางบล็อกโอเคเราก็วางบล็อกอุดแบบนี้ จากนั้น แล้วก็จะ แบบนี้นะผมแล้วก็วางไว้แบบนี้ จากนั้นเราก็วางรถ รางไปนะผม จากนั้นเราก็ ผลักไปแรงๆนะผม เอาใหม่ หนึ่งสองสามผลักแรง ให้มันลงมานะผม ถ้ามันลงแบบนี้ก็คือไม่ถูกต้องนะผม ต้องให้มันลงไปแรงๆเลยนะผม เอาใหม่ หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสาม โอเค นะผม แล้วก็จะวางไว้แบบนี้นะผม แล้วก็แบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะวางไว้แบบนี้ แล้วก็ผลักมันลงไป เอา หนึ่งสองสามไป ไอ้ อึ๊บ ยากนะผมผลักยาก เอาล่ะอันนี้จริงละ ตึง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 โอ้ช่างมันทุกคน ไหนๆก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค นั้นเราก็วางไว้แบบนี้นะผม ก็วางบล็อกอุดแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะผม กับการนอนกลางวันนะผม
You can only sleep at night.
โอเค
You can only sleep at night.
นี่แล้วก็นอนกลางวันได้นะครับผม นี่นะผม โอเค นี่นะผม เดี๋ยว ผมจะทำให้แบบมันเหมือนหนุนหมอนนะผม อยากทำให้แบบมันเหมือนเรากำลังหนุนหมอนอยู่ก็คือวางบล็อกไว้ตรงหัวเตียงแบบนี้นะผมจากนั้นแล้วก็ไปเลยหนึ่งสองสามไปเอามานะผมหนึ่งสองสามไป เอาให้มันลงนะผม ห้ามไม่ให้มันลงนะ ต้องให้มันลงเลยนะหนึ่งสองสามไปเออให้มันลงไปนะผม เฮ้ย ลงมาดิ ลงมาดิเองอะลงไป บอกให้ลง
You can only sleep at night.
ไง โอเคหนึ่งสองสามไปเอาหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองไปโอ้ยช่างมัน โอเค เอิมเอิมเอิมไม่ได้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 โอเค ลงแล้วนะผม เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมืดนะผมทำ set day ก่อนนะผม
Set
โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะผม แล้วก็หามุมที่ใช่แล้วก็ กด
You can only sleep at night.
เนี่ยผมมันก็เหมือนนอนอยู่บนหมอนแล้วนะผม โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม โอเคเดี๋ยวลืมบอก เนี่ย ถ้าเรานอนแบบนี้ก็เหมือนห่มผ้าอยู่แต่ถ้าเราเงยมาอย่างนี้ก็เหมือนแบบเงยหน้ามามอง โอเคสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ตามไปก่อน บ๊ายบาย